ดีนะครับวันนี้อยู่กับผมสายฟ้าซ่านะครับซึ่งผมอยู่ที่ฟาร์มกุ้งก้ามแดงบ้านนาเดียวนะไม่ใช่พอนะครับมา นี่กุ้งลอกคราบมันลอกจากสามนิ้วเป็นสี่นิ้วใช่ไหมตัวนี้ประมาณ
เออได้ที่อ่ะ
ประมาณสี่นิ้วน่าจะสามจุดหกครับนี่
จะสร้างจุดหก
ครับเขียนไว้เห็นไหมครับ บันทึกรายละเอียด นี่เราดูยังนิ่มอยู่จับไม่ได้ยังนิ่มยังนิ่มครับจับไม่ได้จับไม่ได้
ให้วิทาง
แต่ทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเออ
ตาโกนท่าน
เพื่อนๆตอนนี้เราทำการลดน้ำมันลงนะหรือว่าเรียกว่าปล่อยน้ำทิ้งนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะทำการแยกกุ้งได้ให้นะถ้าเราจับในน้ำแบบนี้กุ้งมันจะวิ่งนะมันจะอันเป็นอันตรายต่อมือเราด้วยครับนะเราต้องทำการแบบว่าให้น้ำมันเหลือน้อยที่สุดนะแล้วกุ้งมันจะมาโกงที่จุดที่ต่ำที่สุดก็คือจุดน้ำทิ้งนั่นเองนะครับอ่าแล้วเราจะจับได้ง่ายนะครับอ่าเห็นไหม โอเคครับเพื่อนๆนะนี่ดูกุ้งครับ
เดี๋ยวลง
อันนี้ประมาณอันนี้เป็นคู่เลยนี่ผู้กับเมียซึ่งเป็นผู้กับเมียที่สวยงามประมาณเจ็ดนิ้ว หกเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วก็เป็นนิ้วนะ
เป็นนิ้วครึ่งเลย
ครับเจ็ดนิ้วครึ่งนะตัวใหญ่มากครับ
วัดตัวนี้หน่อยอะไร
อ๋อเป็นกุ้งไข่นะครับไข่มันเหมือนก็เหมือนไข่
ระวังระวัง
ไข่ปลาโอ้กุ้งมันหนีบตีนนะครับนี่เป็นไข่กุ้งนะไปปล่อยไปก่อนนะเพื่อจะทำพันธุ์ต่อไปครับ กุ้งไข่ใส่กระชังสุด
นี่นี่นี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อ่อนนุ่ม
อันนี้ตายครับกุ้งไข่อันนี้กุ้งโลโลครับอันนี้กุ้งนวล
เออเออใส่ ใส่ไปครับ
ไหน ชัดไหม
ที่
โอเคครับ
เดี๋ยวอมฟ้าเนี่ย
โอ้ ปัง อันนี้แปดนิ้วใช่ไหมตัวนี้
เออ เจ็ดนิ้วครึ่ง
เจ็ดนิ้วครึ่งครับกำลังถ้าโลกต่อไปก็แปดนิ้วนะตัวนี้นะ
อืม
อายุก็เกือบปีนะ
อุ้ย
ปีว่า
ต้องปีแล้วมั้ง
โอ้กุ้งเกือบสองปีนี่มันโตช้า
ตัวช้าแต่ตัวเยอะแยะ นี่ตัวนี้เคยนี่
ครับ
ฮะ
นั่นไข่ตัวใหญ่โอ้โห
ตัวเมียเยอะเคย
อันนี้อันนี้เก็บไปไหม
ไม่แกว่าจะไปเลยเคยเอาหลบลัง
โอ้ปล่อยเลยนะเพื่อน นี่ตัวนี้ไข่เมียเมียไข่อ้าวไม่ไม่ไม่
ดูตัวดูนี่เคย
ไม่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 ใส่ไม่
จับดีๆจับดีๆเอาเอานิ้วก้อยล็อกให้ทัน ม้วนหางปิดสนิท
นี่
หางตัวเมียตัวย่อยนั่นเห็นไหมดูใคร
ไข่ครับ
ห้าหกร้อยนะ
ซื้อ ซื้อตัวนี้ไปคุ้มมาเนี่ยซื้อตัวนี้ไปคุ้มเลยนี่
ข้ามมา
ตัวกี่บาทตัววันนี้หกเจ็ดนิ้วนี่
ใกล้เลยใกล้ปกติไข่หูหกร้อย
ไม่ใกล้ ปกติขายหกร้อยนะตอนนี้
เจ็ดนิ้วกูหกร้อย
ก็ เอา
ไข่ทีเดียวหลุด
ไข่ที่จะรุดเลยครับ
เอ๊ะต้องดีๆตัวเอง ไม่
โอเคครับถ้าใครสนใจก็ไปสั่งกุ้งนี้ได้นะที่เพจกุ้งก้ามแดงบ้านนาเดียวนะครับโอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไปฟู้